ช่วงนี้ก็ทยอยมาแบบ
เจ้าหน้าที่เพียงพอนะของเลยครับวันนี้คัดกรองด้วยเทอร์โมสแกน
วันนี้พอดีมี
Pusing-pusing itu lah.
เจ็ดจุดเจ็ดค่ะเจ็ด
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ให้การสนับสนุนทั้งกำลังพลทั้ง เครื่องมือที่เรามีได้ได้ได้ กลับเข้ามาแล้วก็ได้ผ่านจุดคัดกรองจุดผ่อนจุดคัดกรอง แล้วก็บันทึกอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะส่งให้กับส่วนที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการเฝ้าระวังให้คำแนะนำกันต่อไปนะครับนี่ก็เป็นประจำทุกวันนะครับ เดิมทีเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจ
สวยสวย
ลงมานี่หมด
อืม
ดูนะว่าภาพนั้นมันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับคุ้นคุ้นตาน่าจะเกิดปีห้าเจ็ดทางด้านแม่สอด ถ้าข้ามในในในช่องทางธรรมชาติของฝั่งทางโกลกก็ดีแว้งก็ดีนะครับ เราก็จะเห็นถ้าเราไปดูภาพนะครับ ถ้าพี่น้องฝั่งนี้ผู้หญิงนะครับที่ไปทำงานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องมุสลิมใช่ไหมครับก็น่าจะสวมฮิญาบมาแต่ในในรูปไม่มีเลย
แล้วก็เจ้าที่สาธารณสุขแล้วก็
ดีครับได้มาร่วม
ร่วมกัน
วันนี้ไปไปที่มัสยิดไกล ยาวไปแล้วหน่อย
ลุงจะยิ้มได้นะคะ
ยาว
แบ่งกันแบ่งกันนะ อ่า อ่าห้องน้ำลูกบิดประตู ราวบันไดอ่า
Ha, buat tangannya.
ช่วยกันสามนะ อย่างนี้ลูกกรงพวกนี้เหล็กดัดพวกนี้ก็มีโอกาสนะครับเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นที่ที่ก็อะไรพวกนี้นะครับซึ่งซึ่ง ซึ่งเป็นขั้นพื้นฐานของการป้องกันนะครับก็สามารถที่จะช่วย ในการ ชีวิตก็มีความสะอาดอยู่แล้ว แต่เพื่อป้องกันโรค ไวรัสปกครองนะครับแล้วก็ ส่วนของหน่วยเฉพาะกิจที่อยู่ประจำพื้นที่มาทำ Big Cleaning Day พร้อมกับเรื่องของการคัดกรองคนก่อนเข้าไปสู่ การปฏิบัติศาสนกิจในมัสยิด
อืมมีแล้วมี
อยากให้อยากให้
ทำความสะอาด
อืม ชวนพี่น้องประชาชน
เรื่อง
คนที่มามัสยิดกันอยู่บ้างคะให้ป้องกันตัวเองอะค่ะ
อ่า มาบอกมาแล้วว่าคณะกรรมการมัสยิดก็มาถึงมาหมดแล้วจิตอาสาก็มาแล้ว เพราะว่าพอดีวันที่ยี่สิบห้านี่ก็ เอ่ออะไร